สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพามาพับ ขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ วัสดุเป็นเหล็กหนา ห้ามิลลิเมตรนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอน ไปไปพับกันเลย อันนี้นะครับก็ พับงานตัวแรกนะครับ ก็อาจองศาอาจจะยังไม่ได้เป๊ะมากนะครับ ก็เดี๋ยว พับแล้วก็เราก็ต้องมาวัดดูนะครับ องศาว่ามันได้ขนาดเก้าสิบองศาไหมนะครับ ตามแบบ นี่โอเคก็เรามาก็ลองวัดดูกันอันนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นนะว่า ผมวัดอะไรยังไงนะ เพราะว่าเครื่องมันบังนะครับ โอเค อันนี้ก็เดินมาเพิ่ม ตัวเลขนะครับ ให้ให้มันได้เก้าสิบองศานะครับ ก็ตัวแรกตัวที่สองเนี่ยอาจจะยังแบบไม่เป๊ะมากนะครับ อันนี้ลองมาพับตัวที่สองดูนะครับ ว่าได้ขนาดไหม ได้องศาตามที่ต้องการไหมนะครับ อ่าโอเค ก็พับเสร็จแล้วก็ลองวัดดูนะครับ ถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพับกันยาวๆเลยนะครับ โอเค ไปไปดูกันรัวๆเลย อ่าโอเคอันนี้ก็นะองศาได้แล้ว ก็จะไวนิดนึงนะครับ เร่ง speed นะฮะ เร่ง speed ไปนี่ยาวๆนะครับ อันนี้ก็จะพับขึ้นทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ผมก็ทำการตั้ง timelapse ไว้ timelapse ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็จำนวนงานที่พับนะครับ ผมก็จำนวน สองร้อย ชิ้นนะครับ ตามแบบ อันนี้ก็ step แรกนะครับ เดี๋ยว step ที่สอง เดี๋ยวเราก็จะ ขยับ stopper อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พับ step แรกไปก่อนนะครับ ยาวๆรัวๆนะครับ โอเค อันนี้ก็มาพับ step ที่สองครับ องศาเท่าเดิมนะครับ ก็ทำการเลื่อน stopper เรียบร้อยนะครับ ตั้ง jig เรียบร้อยแล้วก็มาพับ step ที่สองกันเลย โอเค อันนี้ก็ตัวที่สองอ่า step ที่สองนะครับ ไม่ใช่ตัวที่สอง step ที่สอง อันนี้ก็มือจะบังชิ้นงานอยู่ เพราะว่าอันนี้ต้องเล็งให้มันชัวร์นิดนึงนะครับ ตั้ง stopper ไว้แล้วเรียบร้อย แต่บางทีอาจจะแบบ อ่าด้วยความที่ อ่ามันมีการอ่า ขยับเขยื้อนของ ตัวชิ้นงานเวลาเครื่องกดลงมานะครับ ก็เลยประคองไว้เพื่อความแม่นยำนะครับ ไปอันนี้ก็ step ที่สองเราพับกันยาวๆเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็นี่เรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนเดิม ยาวๆนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้งานก็พับเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตางานจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย